ค่ะสำหรับเรื่องภัยเงียบของต้อกระจกนะคะ เสี่ยงต่อภาวะตาบอดได้วันนี้เรามารับฟังความรู้เรื่องตา เนื้อหาต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องต้อนะคะ ต้อกระจกหรือ cataract นะคะ เป็นภาวะที่มีอุบัติการณ์ตามภาพนี้เลยนะคะ ก็คือกระจกตาเนี่ยจะขุ่นมัวนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่ได้เผชิญกับภาวะนี้มีโอกาสที่จะตาบอดได้นะคะ แล้วก็มองไม่เห็นไปตลอดชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือตาเนี่ยเป็นทุกอย่างของเรานะคะ ถ้าเรามองไม่เห็นก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ภาวะต้อกระจกนะคะ เป็นภาวะที่เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดจากการขุ่นของแก้วตาหรือเลนส์ตา โดยปกติเลนส์ตาจะมีลักษณะใสทำหน้าที่รวมแสงให้ตกลงบนจอประสาทตาพอดี เมื่อเกิดต้อกระจกจอประสาทตาจะรับแสงได้ไม่เต็มที่ทำให้สายตาพร่ามัวเหมือนมอง ผ่านกระจกที่เป็นฝ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่สำคัญนะคะ ยิ่งแก้วตาขุ่นมากขึ้นเท่าไหร่การมองเห็นก็ลดลงเท่านั้น เพราะว่าแสงไม่สามารถลอดเข้ามาได้นะคะ ทั้งนี้ต้อกระจกจะไม่มีอาการอักเสบหรือเจ็บปวดใดๆ ต้อกระจกเนี่ยมักจะพบในผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุที่เป็นต้อกระจกจะพบในช่วง 55-64 ปี พบได้ประมาณ 40% นะคะ ส่วนช่วงอายุ 65-74 ปี พบได้ถึง 50% และอายุมากกว่า 74 ปี พบได้มากกว่าถึง 90% เลยนะคะ ดังนั้นภาวะต้อกระจกนะคะ จึงเป็นภาวะที่เราประมาทไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปตามอายุอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ เกร็ดความรู้เรื่องต้อกระจก ต้อกระจกไม่ใช่โรคติดต่อ จึงไม่ลุกลามจากตาอีกข้างหนึ่งไปหาตาอีกข้างหนึ่งส่วนใหญ่นะคะ มักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะคะ แต่รอยโรคและอาการอาจไม่ลุกลามไม่เท่ากันนะคะ สภาพ ปัญหาของสายตาแต่ละข้างไม่เท่ากัน ต่อมาก็คือการใช้สายตามากๆ ไม่ใช่สาเหตุของการเกิดต้อกระจกที่ทำให้เกิดเป็นอาการอยู่นะคะ หรือลุกลามมากขึ้น ต่อมาต้อกระจกมักเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนกว่าสายตาของผู้ป่วยจะขุ่นมัวจนมองไม่เห็นนะคะ หรือมองเห็นไม่ชัดอาจใช้เวลานานหลายเดือนหรือหลายปี โดยทั่วไปต้อกระจกถือว่าเป็นโรคทางตาที่รักษาแล้วได้ผลดีนะคะ ถ้าเรารู้แล้วก็เรารักษาก่อนนะคะ มีการป้องกันตัวเองก่อนนะคะ ส่วนสาเหตุของการเกิดต้อกระจกมีแน่นอนค่ะ ถ้าเรารู้เราหลีกเลี่ยงก็จะดีขึ้น แต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเป็นไปตามอายุ แล้วก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าพออายุมากขึ้นแก้วตาจะขุ่น แล้วก็แข็งตัวเร็วขึ้น แต่ต้อกระจกชนิดนี้อาจเกิดขึ้นได้แม้แต่ผู้ป่วยที่เริ่มต้นอายุที่ 40 ปีนะคะ อุบัติเหตุเป็นสาเหตุทำให้เกิดต้อกระจกได้ หากดวงตาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เช่นโดนของมีคม โดนสารเคมีหรือสาร รังสีต่างๆนะคะ ส่วนโรคตานะคะ หรือโรคทางร่างกายบางโรคก็อาจจะมีผลกับการเกิดต้อกระจกนะคะ เช่นมีการติดเชื้อโรคเบาหวาน การรับประทานยาบางชนิด โรคตาบางโรคนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุหรือกระตุ้นให้เกิดต้อกระจกขุ่นเร็วขึ้น ส่วนกรรมพันธุ์และความผิดปกติแต่กำเนิดนะคะ ในกรณีที่พบต้อกระจกในผู้ป่วยที่เยาว์วัยอาจเกิดขึ้นได้จากการที่เป็นกรรมพันธุ์ หรือการติดเชื้อและการอักเสบของเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดานะคะ เช่นมารดาเป็นหัดเยอรมันนะคะ ขณะตั้งครรภ์แต่ในหลายรายนะคะ ต้อกระจกอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดก็มีนะคะ อาการของต้อกระจกนะคะ ก็คือจะเริ่มสายตามัวเหมือนมีฝ้าหรือมีหมอกบัง จะค่อยๆเป็นแบบช้าๆนะคะ จะขึ้นอยู่กับความเร็วว่าจะเป็นมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับระดับของตำแหน่งของความขุ่นในเนื้อเลนแก้วตา ถ้าเกิดบริเวณขอบเลนผู้ป่วยก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนตามปกตินะคะ แต่ถ้าเข้ามาส่วนกลางเลนแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นภาพซ้อนสายตาพร่า อาการระยะแรกของต้อกระจกในผู้ป่วยบางรายจะมีสายตาสั้น แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ บางรายสายตาสั้นจนอ่านหนังสือไม่ได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่แว่นนะคะ แล้วก็สายตาเขาเรียกว่าสายตากลับนะคะ จากสั้นพอเริ่มอายุมากขึ้นก็สายตายาวก็ไม่ต้องใส่แว่น เมื่อเป็นต้อกระจกรุนแรงขึ้นสายตาจะขุ่นมัว จนแว่นตาก็ไม่สามารถช่วยได้ สังเกตได้จากการมองผ่านรูม่านตา ซึ่งปกติจะต้องเห็นเป็นสีดำก็จะเปลี่ยนเนื้อเลนเป็นสีเหลืองหรือสีขาวเวลาเรามองดูที่ตาดำนะคะ คราวนี้จะสู้แสงสว่างไม่ได้เลยนะคะ มองเห็นสีต่างๆผิดเพี้ยนไปจากเดิมนี่คืออาการนะคะ หากละเลยทิ้งไว้ต้อกระจกจะสุกเกินไปสุกก็คือกากขาวเป็นเหลืองอย่างนี้นะคะ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นโรคต้อหิน การอักเสบภายในตาทำให้เกิดอาการปวดตาตาแดงและอาจสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้นะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะสำหรับขั้นตอนและวิธีการรักษาจักษุแพทย์จะต้องตรวจวินิจฉัยดวงตาอย่างละเอียดเพื่อแยกชนิดตำแหน่งและความรุนแรงของต้อกระจก นอกจากนั้นยังต้องวัดความดันในลูกตานะคะ ตรวจ น้ำวุ้นกับจอประสาทตาอย่างละเอียด เพื่อให้ทราบว่าต้อกระจกเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่ทำให้สายตาขุ่นมัวหรือมีโรคตาอย่างอื่นมาแทรกซ้อนหรือประกอบกันนะคะ ในบางกรณีจักษุแพทย์อาจใช้ยาหยอดตาเพื่อชะลอความรุนแรงของต้อกระจก แต่ก็ไม่มียาชนิดใดที่จะลดหรือหยุดต้อกระจกได้นะคะ เมื่อสายตาขุ่นมัวจนไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ควรทำการผ่าตัดหรือสลายต้อกระจกและใส่เลนส์สังเคราะห์หรือเลนส์แก้วตาเทียมให้แก่ผู้ป่วย เพื่อให้การมองเห็นในระยะไกลได้เป็นปกติมากขึ้นนะคะ วิธีการสลายต้อกระจกนะคะ วิธีการสลายต้อกระจกก็ด้วยคลื่นอุลตราซาวด์หรือเขาเรียกเฟโคนะคะ เป็นการสลายต้อด้วยคลื่นอุลตราซาวด์เป็นวิธีล่าสุดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในปัจจุบัน และวิธีนี้จักษุแพทย์จะเปิดช่องเล็กๆ ที่ผนังตาขาวประมาณ 3 มิลนะคะ แล้วก็สอดเครื่องมือที่จะสลายต้อเข้าไปในตัวต้อกระจก และปล่อยคลื่นอุลตราซาวด์หรือคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าสลายและขจัดต้อกระจกจนหมดไปเหลือไว้แต่เปลือกหลังของเลนส์แก้วตาเพื่อเป็นถุงรองรับเลนส์แก้วตาเทียม แล้วจึงใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ในถุงนี้ เนื่องจากแผลที่เกิดขึ้นจากการรักษาด้วยวิธีนี้มีขนาดเล็กมากก็คือแค่ 3 มิลนะคะ แผลจึงสมานตัวเป็นปกติได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเย็บแผลในคนไข้ส่วนใหญ่พอภายหลังจากการสลายต้อกระจกด้วยวิธีนี้นะคะ ผู้ป่วยจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในทันที และใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติก็ระมัดระวังอย่างเดียวคืออย่าให้น้ำเข้าตา เพราะว่าหลังจากสลายต้อกระจกนะคะ ตามระยะเวลาที่จักษุแพทย์กำหนดเนี่ย จะต้องรู้นะคะว่าช่วงเวลาไหนนะคะ ที่ห้ามน้ำเข้าตา แล้วก็จักษุแพทย์ก็จะสอนวิธีการทำความสะอาดดวงตา รับประทานยาและหยอดยานะคะ ตามคำแนะนำของจักษุแพทย์อย่างถูกต้องนะคะ วิธีที่2เป็นการผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลกว้าง เป็นวิธีดั้งเดิมที่ใช้ในกรณีที่ต้อกระจกสุกและแข็งตัวมากจนไม่เหมาะกับการสลายด้วยคลื่นอุลตราซาวด์จักษุแพทย์จะทำการเปิดแผลตามแนวรอยต่อระหว่างกระจกตาดำนะคะ และผนังตาขาว ประมาณครึ่งบนของลูกตายาวประมาณ 10 มิลนะคะ แผลเพื่อเอาตัวเลนส์แก้วตาที่เป็นต้อกระจกออกเหลือเพียงเปลือกหุ้มเลนส์ด้านหลังไว้เป็นถุงนะคะ แล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ในถุงนี้หลังจากนั้นจึงเย็บปิดแผลด้วยไนลอนชนิดบางพิเศษนะคะ ทำไมต้องใส่เลนส์แก้วตาเทียมภายหลังจากการสลายเลนส์แก้วตาที่เป็นต้อกระจกออกแล้ว ดวงตาจะไม่มีเลนส์แก้วตาเพื่อทำหน้าที่รวมแสงนะคะ มีผลทำให้สายตายิ่งมัวมากขึ้น ดังนั้นจักษุแพทย์จึงใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าแทนที่เพื่อทำหน้าที่รวมแสงให้การมองเห็นเป็นปกตินั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ แก้วตาเทียมหรือเลนส์ตาเทียมเราต้องรู้นะคะว่านั่นคือวัสดุสังเคราะห์ที่จักษุแพทย์ใส่เข้าไปในถุงหุ้มเลนส์ภายในลูกตา หลังจากสลายต้อกระจกออกไปแล้ว เพื่อใช้ในการคำนวณค่ากำลังเลนส์แก้วตาเทียม การใส่แก้วตาเทียม หรือที่เรียกว่าการฝังเลนส์เทียม ซึ่งจักษุแพทย์จะทำการวัดขนาดลูกตาความโค้งของกระจกตา เพื่อใช้ในการคำนวณค่ากำลังเลนส์ ที่แก้วตาเทียมที่เราจะใส่ให้ถูกต้องก่อนจะทำการสลายต้อกระจกหลังจากใส่เลนส์แก้วตาเทียมแล้ว ผู้ป่วยก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เหมือนก่อนเป็นต้อกระจกได้เลยค่ะ ดีไหมคะ เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมนะคะ เลนส์แก้วตาเทียมจะมีอายุการใช้งานได้นานตลอดชีพ หมายความว่า 95% ของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาต้อกระจก จะได้รับการใส่เลนส์แก้วตาเทียม ก็จะมีสายตาที่ดีขึ้น มีน้อยรายที่เยื่อรองรับเลนส์แก้วตาเทียมอาจมีการขุ่นตัว หลังจากใส่เลนส์ไปเป็นเวลาหลายปี สายตาที่เคยเห็นได้ชัดเจนหลังผ่าตัดใหม่ๆ ก็ค่อยๆมัวลงบ้าง จักษุแพทย์ก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย โดยไม่มีความเจ็บปวดเขาเรียกว่าการใช้วิธีการแยกเลเซอร์นะคะ เพื่อกำจัดความขุ่นมัวของเยื่อรองรับเลนส์ให้หมดไปได้ทันทีนะคะ ถ้าเรามีอาการ หลังจากเปลี่ยนใส่เลนส์แก้วตาเทียมแล้วเรามองเห็นไม่ชัดเราต้องรีบแจ้งจักษุแพทย์นะคะ การฝังเลนส์แก้วตาเทียมไม่มีผลกระทบกระเทือนต่อการทำงานหนักแต่อย่างใด ยกเว้นต้องระวังอย่าให้ตาข้างนั้นโดนกระแทกโดยตรงอย่างรุนแรง เพราะเลนส์ที่ใส่ไว้จะเคลื่อนที่ได้และทำให้ตามัวลงทันทีนะคะ ส่วนการฝังเลนส์เทียมเป็นการฝังเลนส์ไว้อย่างถาวรไปตลอดชีวิต โดยไม่มีการเปลี่ยนขนาดอีก เพราะถ้าต้องการเปลี่ยนต้องผ่าตัดใหม่อีกครั้ง มักไม่มีอาการแทรกซ้อนจากการใส่เลนส์เทียม ถ้าผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดสลายต้อกระจกได้อย่างเรียบร้อยและถูกวิธีตั้งแต่แรกๆนะคะ ข้อควรระวังหลังสลายต้อกระจกก็คือ ให้สวมแว่นตาคู่เดิมนะคะ แว่นตากันลมหรือแว่นตากันแดด เพื่อป้องกันการขยี้ตาและป้องกันการเกิดการกระทบกระเทือนที่ดวงตา และก่อนนอนทุกคืนให้ครอบตาข้างที่สลายต้อกระจกด้วยฝาครอบเพื่อป้องกันการขยี้ตาในระหว่างการนอนนะคะ เพื่อเป็นการปกป้องไว้ก่อนห้ามประมาทนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือห้ามน้ำเข้าดวงตาโดยเด็ดขาดตามระยะเวลาที่จักษุแพทย์กำหนดเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าดวงตา ให้ใช้ผ้าขนหนูที่สะอาดชุบน้ำนะคะ เช็ดหน้าแทนการล้างหน้า แล้วก็ไม่ควรสระผมด้วยตนเอง ควรนอนหงายให้ผู้อื่นสระผมให้ และในขณะสระผมควรหลับตาเพื่อป้องกันน้ำที่อาจกระเด็นเข้าดวงตาได้ ต่อมานะคะ ข้อควรระวังข้อที่3ก็คือทำความสะอาดดวงตานะคะ ด้วยวิธีการเช็ดนะคะ ตามวิธีที่จักษุแพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เราจะคิดจะทำเองแบบไหนก็ได้อย่างไรก็ได้ไม่ใช่นะคะการป้องกันดวงตาหลังการผ่าตัดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะต้องสอนวิธีการดูแลตนเองนะคะ การพักผ่อนหลังการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาแล้วในผู้ป่วยต้อกระจกจึงเป็นวิธีสำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้แผลหายเร็วขึ้น แล้วก็ลดภาวะเครียดที่ดวงตาต้องเพ่งมอง แล้วก็การตอบสนองต่อสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำร่างกายให้แจ่มใสนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ เพื่อทำให้ภูมิต้านทานร่างกายไม่ตกลงนะคะ แล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ถึงแม้จะเป็นแผลเล็กๆก็ตามนะคะ และที่สำคัญคุณหมอห้ามโดนน้ำเด็ดขาดก็ต้องห้ามโดนจริงๆ เพราะว่าในน้ำที่ล้างหน้าจะมีเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแล้วอาจเกิดการติดเชื้อและทำให้ตาบอดได้ อันนี้น่ากลัวนะคะ ดังนั้นเราต้องตระหนักแล้วก็รู้วิธีการรับมืออย่างดีนะคะ ส่วนอาหารบำรุงสายตานะคะ ก็ไปติดตามย้อนหลังดูกันได้นะคะ ที่ EP 40ที่ EP 50 นะคะ เรื่องอาหารบำรุงสายตามี 47 อย่างนะคะ ส่วนเรื่องวิตามิน A ที่จะบำรุงสายตาอยู่ที่ EP 11 นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ส่วนวิธีการหยอดตาก็อย่าลืมนะคะ เปิด ขวดยาหยอดตาแล้วนะคะ จะใช้เมื่อไหร่ก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนจะหยอดตา แล้วก็หยอดตาเสร็จแล้วก็กดหัวคิ้วอย่างนี้นะคะ นับ1 ถึง 10ถึงค่อยปล่อยมันจะไม่ขมลงคอนะคะ ยาหยอดตาที่หยอดอันนี้เป็นเทคนิคเสริมไม่ให้ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้น และเปิดเสร็จแล้วใช้ได้แค่1เดือนนะคะ ยาหยอดตา ห้ามให้ผู้อื่นมาใช้ของเรานะคะ ป้องกันการติดเชื้อแล้วก็แยกไว้ดีๆนะคะ ก็บอกคนในบ้านไว้ด้วยว่าเก็บไว้ตรงไหนนะคะ เพื่อป้องกันการหลงลืม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การดูแลเอาใจใส่กันนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 115 เรื่องต้อกระจกภัยเงียบเสี่ยงต่อตาบอด ก็ฝากติดตามเนื้อหาของสาระน่ารู้ทางโรคติดต่ออื่นๆ ได้โรคต่างๆได้นะคะ แล้วก็องค์ความรู้ในการดูแลตนเอง ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าเนื้อหามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลดีๆ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ ความรู้ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ อยากให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็รับมือกับความเจ็บป่วยได้ทุกโรค แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ